สิน
เล่าเรื่องเอ็นขาด
ดีลอนบอตันยังเฉยนะครับ
ก็มันเกิดจากว่าวันนั้นน่ะ
1 ชั่วโมงผ่านยัง
เชียร์
0-0 ครับบราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์
ก็ไปแถวแถวนี้แหละเนาะไปแถววัชรพล แล้วก็จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเชียร์ชอบกินเอ็นตุ๋นมาก
มันกลับไปครับมาคิยอสให้
แต่ว่าช่วงนี้เอ็นมันขาด
มิลิตา
ก็เลยไม่ได้กิน
ผู้เล่นสวิตเซอร์แลนด์ยืนปักหลักตั้งรับแน่นไปหมด
ก็เลยต้องไปซื้อร้านอื่น จากที่เราจะกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเอ็นหมูตุ๋นก็เลยไม่ได้กินนะคะ
วิโซจูเนียสองคนดักอยู่ ให้แล้วไหลให้
เพราะว่าเอ็นมันขาดก็เลยไปกิน
อเล็กซานโดรเปิดติดอีก
ข้าวหมูทอดร้านข้าง
ช่วยกันแก้ไขหวด
นะคะ
ไปหวดทิ้งไปยาวๆติดบล็อก
จบไหมเรื่องเอ็นขาด
เป็นทุ่มของสวิตเซอร์แลนด์
ตั้งใจฟังมาก ก็ตั้งใจเล่าเหมือนกันนะ เอาดิ
บล็อกได้ดีนะครับอเล็กซานโดรบอลก็ยังอยู่หน้าปากประตูของทางสวิตเซอร์แลนด์ยังมีโอกาส
ทำไมอ่ะก็เอ็นมันขาดอ่ะ ก็เลยอดกินก็ไปกินร้านอื่นอ่ะ มีปัญหาอะไรล่ะ
ที่จะได้ตัดแล้วก็เพื่อที่จะสร้างโอกาสในการยิงประตูครับ
ผิดหรอผิดหรอเราผิดหรอ เราแค่อยากกินเอ็นหมูตุ๋นแล้วมันไม่มีเราไปกินร้านอื่นเรา ไม่ได้หรอ
มิลิเต้า เก็บนะครับทางบอลของราฟินยา
เออใช่ก็เอ็นก็เลยขาดอะค่ะ อืม
ลดประสิทธิภาพไปเยอะเลยครับเกมรุกของบราซิล
ใช่ใช่เรื่องเอ็นขาดเลยเป็นเรื่องเป็นราวมากนะคะ